นี่ไม่ใช่งานแต่งธรรมดา เพราะทุกสายตาในงานต่างจ้องมองด้วยความงุนงงและตื่นตระหนก เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่ว ใครคือเจ้าสาวตัวจริง และอีกคนมาที่นี่ทำไม ในขณะที่เจ้าบ่าวพยายามยิ้มกลบความกดดัน แต่แววตากลับซ่อนบางสิ่งที่เหมือนจะพูดออกมาไม่ได้ ทุกวินาทีที่ผ่านไป ความเงียบเริ่มกลืนกินบรรยากาศ จนกระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เปิดโปงความจริงที่ไม่มีใครในที่นั้นพร้อมจะได้ยิน ลมเย็นพัดผ่านลานจัดงาน ผสมกลิ่นดอกมะลิและกลิ่นธูปที่ลอยอวน เสียงหัวเราะของแขกค่อยๆแทรกมาจากทุกมุม แต่ในดวงตาของเจ้าบ่าวกลับไม่มีรอยยิ้ม เจ้าบ่าวในเครื่องแบบตำรวจยืนตึง เหงื่อซึมออกจากขมับแม้ว่าอากาศจะไม่ร้อน ดวงตาคมมองไปยังทางเดินที่ปูด้วยพรมแดง ที่ปลายสุดเจ้าสาวในชุดไทยสีทองกำลังก้าวเข้ามา แต่ไม่ใช่เพียงคนเดียว อีกคนหนึ่งรูปร่างเหมือนกันราวกับเงา ผมยาวสลวยเหมือนกัน รอยยิ้มที่ส่งมาเหมือนกันจนขนลุก เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น บางคนยกมือถือขึ้นถ่าย บางคนมองหน้ากันด้วยความงุนงง สายตาหลายคู่จับจ้องไปที่เจ้าบ่าว ที่ตอนนี้ริมฝีปากเริ่มสั่นเล็กน้อย เจ้าสาวทั้งสองหยุดยืนตรงหน้าเวที รอยยิ้มยังคงอยู่แต่ดวงตาของหนึ่งในนั้นแข็งกร้าว เหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ข้างใน กลิ่นน้ำหอมแรงจัดลอยมากับลม แทรกเข้ามาจนทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น แขกบางคนกระซิบว่ามันเป็นเรื่องผิดพลาด บางคนกระซิบว่ามันเป็นแผนลับ แต่ไม่มีใครลุกไปหยุดเหตุการณ์ เพราะทุกคนอยากรู้ว่ามันจะจบอย่างไร เสียงพิธีกรเริ่มติดขัด ไมค์สั่นเล็กน้อย ประกาศชื่อเจ้าสาวแต่กลับเรียกเพียงชื่อเดียว ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งงาน มีเพียงเสียงแฟลชกล้องและเสียงลมหายใจหนัก หาหะ สายตาของเจ้าบ่าวไล่มองจากคนหนึ่งไปอีกคน มือที่ถือช่อดอกไม้เริ่มกำแน่น แสงไฟบนเวทีสะท้อนประกายในดวงตา เหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง และทันใดนั้นเสียงดังปัง ดังมาจากด้านหลังเวที ทุกคนสะดุ้งหันไปมองพร้อมกัน แก้วบนโต๊ะบางใบร่วงลงแตกกระจาย กลิ่นควันดินปืนอ่อนๆลอยมาตามลม เจ้าสาวทั้งสองชะงัก รอยยิ้มจางหายไปทันที เจ้าบ่าวหันขวับไปทางเสียงนั้น มืออีกข้างเอื้อมไปจับกระเป๋าปืนที่เอว แสงไฟบนเวทีสั่นไหว ราวกับมีกระแสลมแรงพัดเข้ามา ผ้าม่านสีทองด้านหลังสะบัด เผยให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังตึกตึก ตึก ช้าแต่มั่นคง ทุกก้าวทำให้บรรยากาศกดดันมากขึ้น แขกบางคนเริ่มถอยหลังออกจากเวที เงานั้นค่อยๆก้าวออกมา เผยให้เห็นผู้ชายในชุดสูทดำ ใบหน้าซีดขาวดวงตาคมจ้องมาที่เจ้าบ่าวไม่วาง มุมปากมีรอยยิ้มที่ดูเย็นเยียบ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง มีคนรู้จักเขา มีคนเล่าเรื่องเก่าที่ไม่เคยเปิดเผย เกี่ยวกับอดีตของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวฝาแฝดคู่นี้ เจ้าสาวคนหนึ่งเริ่มก้าวถอยหลัง อีกคนกลับก้าวมาข้างหน้า น้ำเสียงสั่นเครือพูดออกมาเพียงสั้น หาหะ วันนี้ทุกอย่างต้องถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากตรงกลางเวทีเสียงปืนก้องสะท้อนทั่วงาน ผู้คนกรีดร้องแตกฮือ ช่อดอกไม้ในมือเจ้าบ่าวร่วงลงพื้น กลีบดอกกุหลาบกระจายเต็มพรมแดง แสงไฟวาบสว่างเพียงเสี้ยววินาที เผยให้เห็นคราบเลือดเล็กๆที่ชายแขนเสื้อ เจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองยืนนิ่ง แต่แววตาแตกต่างราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งน้ำตาคลอริมฝีปากสั่น อีกคนกลับยิ้มมุมปากราวกับรอเวลานี้มานาน เสียงหอบหายใจของเจ้าบ่าวดังชัดเจนในความเงียบ มือยังคงสั่นแม้ปืนจะลดลงแล้ว ชายชุดสูทดำก้าวเข้ามาใกล้ สายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเจ้าบ่าว ในที่สุด เจ้าก็หนีความจริงไม่พ้น เสียงทุ้มต่ำของเขาดังก้องในหัวของทุกคน แขกบางคนเริ่มพูดถึงอดีตเมื่อหลายปีก่อน เรื่องเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกับการหายตัวไปของใครบางคน และมีเพียงคนสามคนบนเวทีนี้ที่รู้ความจริงทั้งหมด สายลมพัดแรงจนม่านทองปลิวเปิดกว้าง เผยให้เห็นภาพถ่ายเก่าๆหล่นลงมากลางเวที ภาพนั้นคือรูปเจ้าบ่าวยืนคู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หน้าเหมือนกับเจ้าสาวฝาแฝดทั้งคู่ราวกับถอดแบบกันมา ทันใดนั้นเสียงร้องไห้โฮดังขึ้น มาจากเจ้าสาวฝาแฝดคนหนึ่ง เธอเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งงานชะงักงัน เธอคือพี่สาวของเราที่ตายเพราะเขา ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา บรรยากาศทั้งงานเงียบกริบ แม้แต่เสียงลมก็เหมือนหยุดพัด ทุกสายตาหันไปจับจ้องที่เจ้าบ่าว ใบหน้าเขาซีดขาวดวงตาเบิกกว้าง เหมือนคนถูกตัดขาดจากความจริง เหงื่อไหลอาบขมับหยดลงบนพรมแดง มือที่เคยจับปืนสั่นจนควบคุมไม่ได้ ชายชุดสูทดำก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังก้อง ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรู้ เขาพูดช้า หาหะ พร้อมหยิบซองเอกสารหนาออกมาจากกระเป๋า ซองนั้นหล่นลงตรงหน้าเวที กระดาษหลายแผ่นกระจายเต็มพื้น เป็นรูปถ่ายหลักฐานและรายงานของตำรวจ มีวันที่ลงทะเบียนเมื่อหลายปีก่อน แขกบางคนก้มมองแล้วรีบปิดปากตัวเอง ภาพในนั้นคือร่างหญิงสาวที่จมอยู่ในน้ำ ผมยาวสลวยคลอรอบใบหน้า และเธอเหมือนเจ้าสาวฝาแฝดทุกกระเบียดนิ้ว เสียงสะอื้นดังขึ้นจากฝั่งแขก เจ้าสาวฝาแฝดคนที่ยืนด้านหน้าเริ่มก้าวเข้าใกล้เจ้าบ่าว สายตาเธอเต็มไปด้วยความแค้น ความจริงเธอไม่เคยรักเราเลย เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ชนเข้ากับเก้าอี้ที่ล้มลงดัง โครม สายตาหลายคู่หันตามไปทันที ชายชุดสูทดำเริ่มเดินเข้าประชิด และในจังหวะนั้นเอง เสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นจากนอกงาน ไฟสีแดงน้ำเงินสาดลอดเข้ามาในเต็นท์ แขกหลายคนเริ่มถอยหนีแต่สายตายังจับจ้องอยู่ที่เวทีเสียงไซเรนใกล้เข้ามาทุกวินาที ไฟสีน้ำเงินและแดงหมุนวอดสะท้อนบนใบหน้าของทุกคน เสียงยางรถบดกับพื้นถนนดังแหลม ประตูรถถูกเปิดออกพร้อมฝีเท้าหนักๆหลายคู่ ตำรวจในเครื่องแบบเต็มยศจำนวนหนึ่งกรูกันเข้ามา บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม แขกในงานเริ่มเบียดกันถอยไปด้านหลัง ทิ้งพื้นที่เวทีไว้เพียงเจ้าบ่าว เจ้าสาวฝาแฝดและชายชุดสูทดำ นายตำรวจอาวุโสเดินนำเข้ามา สายตาคมกริบตัวมองไปที่เจ้าบ่าว คุณมีสิทธิ์ที่จะเงียบแต่ทุกสิ่งที่คุณพูดจะถูกใช้ในศาล น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนมีดที่กรีดลงกลางอก เจ้าบ่าวยืนนิ่ง ดวงตาว่างเปล่าริมฝีปากเม้มแน่น ชายชุดสูทดำค่อยๆหันไปมองเจ้าสาวฝาแฝดทั้งสอง ก่อนพยักหน้าให้สัญญาณกับตำรวจ ทันใดนั้นตำรวจสองนายก็ก้าวมาล็อกแขนเจ้าบ่าว เสียงโซ่กุญแจมือกระทบกันดัง แกรง แขกหลายคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปวาบขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอกสารและภาพถ่ายที่หล่นบนพื้นถูกเก็บขึ้น เจ้าสาวฝาแฝดคนหนึ่งคุกเข่าลง น้ำตาไหลพรากพร้อมเสียงสะอื้น ในที่สุด ความจริงก็ไม่ถูกฝังอีกต่อไป แต่ก่อนที่ตำรวจจะพาเจ้าบ่าวออกไป เขาหันมามองเจ้าสาวฝาแฝดอีกคน รอยยิ้มบางเบาผุดขึ้นบน ใบหน้า และคำพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้เลือดในกายทุกคนเย็นเยียบก็หลุดออกมา เธอ ก็รู้ความจริงมาตลอดนี่ ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา เสียงฮือฮาก็ระเบิดขึ้นทั่วงาน ทุกสายตาหันขวับไปมองเจ้าสาวฝาแฝดอีกคน เธอชะงักเหมือนถูกแทงกลางใจดวงตาของเธอสั่นไหว ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา เพียงแค่หายใจแรงและก้าวถอยหลัง เหยียบชายกระโปรงตัวเองจนเกือบล้ม ชายชุดสูทดำหันไปจ้องเธอทันที แววตาคมเหมือนคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว บอกพวกเขาสิว่าเธอเกี่ยวข้องยังไง น้ำเสียงเย็นราวกับกดให้คนฟังแทบหยุดหายใจ ฝูงชนเงียบกริบ แม้แต่เสียงไซเรนที่ยังดังอยู่ข้างนอกก็เหมือนจางลง มีเพียงเสียงหัวใจของใครบางคนเต้นแรงในความเงียบนี้ เจ้าสาวฝาแฝดหลับตาแน่น หยดน้ำตาไหลลงช้า หาหะ ฉันอยู่ที่นั่นในคืนนั้น เสียงเธอสั่นราวกับลมหายใจจะขาด แขกหลายคนตาเบิกกว้าง เจ้าบ่าวที่ถูกใส่กุญแจมือยิ้มออกมาเล็กน้อย เหมือนคนที่ในที่สุดก็ได้เห็นความลับถูกเปิด แต่รอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ยากจะอ่านออก ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาอีกครั้ง ทำให้ผ้าม่านทองปลิวเปิดกว้าง เบื้องหลังปรากฏเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครคิดว่าจะยังมีชีวิตอยู่เสียงลมหายใจของผู้คนในงานแทบหยุดลง ทุกคู่ตาจับจ้องไปยังเงาที่ค่อยๆก้าวออกมาจากหลังม่านทอง แสงไฟเวทีกระทบใบหน้าเผยให้เห็นหญิงสาวผิวซีด ดวงตาคมมีประกายระยับราวกับน้ำตาคลอ เธอเหมือนกับเจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองไม่มีผิดเพี้ยน แต่มีรอยแผลจางๆที่ลำคอและข้อมือ ชุดที่เธอสวมเก่าและเปื้อนฝุ่น ราวกับเพิ่งกลับมาจากที่ไกลแสนไกล เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นอย่างควบคุมไม่อยู่ บางคนถึงกับยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ชายชุดสูทดำก้าวเข้าไปหาหญิงปริศนา และพยุงเธอออกมายืนกลางเวที เจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองตัวแข็งทื่อ คนหนึ่งเบิกตากว้างน้ำตาไหลไม่หยุด อีกคนกัดฟันแน่นมือกำกระโปรงจนยับ เจ้าบ่าวที่ถูกใส่กุญแจมือก้มหน้าลงช้า หาหะ หญิงปริศนาสูดลมหายใจลึก เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ฉันไม่เคยตายอย่างที่พวกเขาบอก ความเงียบปกคลุมงานทันที เธอหันไปมองเจ้าบ่าว ดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความเสียใจ คืนนั้นทุกอย่างถูกจัดฉาก เสียงของเธอทำให้หัวใจทุกคนเต้นแรงขึ้นเรื่อย หาหะ และเธอก็เหลือบมองเจ้าสาวฝาแฝดอีกคน ริมฝีปากยกยิ้มบางๆแต่เย็นเยียบ และเธอ คือคนที่ช่วยเขา ทันใดนั้นเสียงฮือฮาก็ดังกระหึ่มทั่วงาน แขกหลายคนเริ่มถอยหนีเหมือนกลัวจะพัวพัน แต่สายตาทุกคู่ยังคงจ้องอยู่บนเวที รอคำตอบสุดท้ายที่จะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไปเสียงเงียบงันปกคลุมทั่วงาน แม้แต่ลมหายใจก็ฟังชัดราวกับอยู่ใกล้หู เจ้าสาวฝาแฝดที่ถูกกล่าวหาสะดุ้งเล็กน้อย แต่พยายามฝืนรอยยิ้มเหมือนไม่สะทกสะท้าน เธอพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ น้ำเสียงสั่นเพียงเล็กน้อยแต่ก็ไม่รอดสายตาของทุกคน หญิงปริศนาก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าว รองเท้ากระทบพรมดังตึกตึกชัดเจนในความเงียบ เธออยู่ตรงนั้นในคืนที่ฉันถูกทำร้าย ดวงตาคมของหญิงปริศนาจ้องลึก เหมือนจะทะลุเข้าไปถึงข้างในหัวใจของอีกฝ่าย เจ้าบ่าวที่ถูกใส่กุญแจมือเงยหน้าขึ้น มุมปากยกยิ้มราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความวุ่นวายนี้ ชายชุดสูทดำชูมือขึ้น ส่งสัญญาณให้ตำรวจนำหลักฐานออกมา กล่องเล็กๆถูกเปิด ข้างในคือจี้เงินรูปหัวใจมีคราบเลือดฝังอยู่ หญิงปริศนาหยิบจี้นั้นขึ้นมา เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่ชัด นี่คือของฉัน และมันถูกพบในกระเป๋าของเธอวันรุ่งขึ้นหลังจากฉันหายไป เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม แขกบางคนเริ่มตะโกนว่าฆาตกร เจ้าสาวฝาแฝดที่ถูกกล่าวหาถอยหลังจนเกือบตกเวที มือสั่นกัดริมฝีปากจนเลือดซึม แต่ทันใดนั้นเธอกลับหัวเราะออกมา หัวเราะเบาๆในตอนแรก แล้วดังขึ้นเรื่อยๆจนบรรยากาศเย็นเยือก พวกเธอไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรอก แววตาของเธอเปลี่ยนเป็นเย็นชา เพราะคนที่วางแผนทุกอย่างไม่ใช่ฉัน ทันทีที่คำพูดนั้นดังออกมา ทุกคนในงานเหมือนถูกดึงลมหายใจออกไป สายตาหลายคู่หันไปมองเจ้าบ่าวพร้อมกัน เขายืนนิ่งแต่รอยยิ้มมุมปากค่อยๆ ปรากฏ หญิงปริศนาขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยเหมือนหัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เจ้าบ่าวเงยหน้ามองตรง แสงไฟเวทีสะท้อนในดวงตาที่เย็นจนไร้ความรู้สึก ทุกอย่างฉันเป็นคนเริ่ม น้ำเสียงเรียบแต่กลับกดบรรยากาศให้หนักจนเหมือนอากาศขาดหาย เสียงฮือฮาดังก้อง บางคนยกมือปิดปากบางคนเริ่มถอยหนี ชายชุดสูทดำก้าวเข้าใกล้พร้อมชี้ไปที่หลักฐานบนโต๊ะ แฟ้มเอกสารถูกเปิดเผยให้เห็นภาพถ่ายกล้องวงจรปิด และข้อความในโทรศัพท์ที่เป็นของเจ้าบ่าวเอง หญิงปริศนามองภาพเหล่านั้น น้ำตาเริ่มคลอแต่แววตากลับมีประกายของความโกรธ ทำไม เพียงคำถามเดียวที่ออกจากปากเธอ เจ้าบ่าวหัวเราะในลำคอเบา หาหะ เพราะพวกเธอทั้งหมดทำให้ฉันเสียทุกอย่างไปเมื่อหลายปีก่อน เขาเงยหน้ามองไปยังเจ้าสาวฝาแฝดทั้งสอง ก่อนจะพูดช้าๆทีละคำ แล้ววันนี้ฉันแค่ทำให้พวกเธอเจ็บเหมือนที่ฉันเคยเจ็บ ทันใดนั้นเขาก็ก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เสียงเหล็กของกุญแจมือกระทบกันดังก้อง แต่รอยยิ้มของเขากลับกว้างขึ้น แต่เรื่องจริงยังไม่จบแค่นี้ เสียงหัวใจของทุกคนในงานเต้นแรงจนได้ยินชัด หญิงปริศนาและเจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองยืนนิ่ง เหมือนสมองยังประมวลคำพูดสุดท้ายของเจ้าบ่าวไม่ทัน จู่ๆไฟเวทีก็วูบลงหนึ่งครั้ง เสียงไม่มีสัญญาณรบกวนดังซ่าซ่า ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงดังผ่านลำโพงทั่วงาน เสียงนั้นแหลมชัดแต่เย็นจนขนลุก แกคิดว่าตัวเองคือคนวางแผนทั้งหมดงั้นเหรอ เจ้าบ่าวชะงัก สีหน้าที่มั่นใจเมื่อครู่เริ่มสั่นไหว เขาหันมองรอบเวทีแต่ไม่เห็นว่าต้นเสียงมาจากไหน แขกบางคนเริ่มหันซ้ายหันขวา บรรยากาศเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ชายชุดสูทดำส่งสัญญาณให้ตำรวจระวังตัว เสียงผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้ง แกเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมของฉัน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจของเจ้าบ่าว ทันใดนั้นไฟเวทีก็สว่างขึ้นอีกครั้ง และตรงทางเข้าห้องจัดเลี้ยง หญิงวัยกลางคนในชุดราตรีสีดำก็ก้าวเข้ามาอย่างมั่นคง ใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มบางๆที่แฝงไปด้วยความน่ากลัว หญิงปริศนามองแล้วเบิกตากว้าง เจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองถอยหลังพร้อมกัน แม้แต่ชายชุดสูทดำยังขมวดคิ้วแน่น เพราะทุกคนรู้จักเธอในฐานะผู้ใหญ่ที่สนับสนุนงานแต่งครั้งนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือคนที่อยู่เหนือทุกแผนการทั้งหมด เสียงรองเท้าส้นสูงของหญิงในชุดราตรีสีดำกระทบพื้นดังตึกตึก ตึก ทุกก้าวของเธอเหมือนกดทับบรรยากาศให้หนักขึ้นเรื่อย หาหะ แขกในงานแหวกทางให้ราวกับเกรงกลัว แสงไฟส่องกระทบเครื่องประดับเพชรที่เธอสวมจนว่าแสบตา เธอหยุดยืนตรงกลางเวที สายตากวาดมองทุกคนอย่างเย็นชา ก่อนจะหยุดที่เจ้าบ่าวพร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย ฉันวางแผนทุกอย่างมาตั้งแต่แรก ทั้งงานแต่งนี้เจ้าสาวฝาแฝดแม้กระทั่งคืนที่เธอคิดว่าควบคุมได้ เสียงของเธอคมชัดทุกถ้อยคำราวกับคมมีดที่กรีดผ่านอากาศ เจ้าบ่าวกัดฟันแน่น ทำไมต้องทำแบบนี้ น้ำเสียงเขาสั่นทั้งโกรธทั้งไม่เข้าใจ หญิงชุดดำหัวเราะเบา หาหะ เพราะหลายปีก่อนครอบครัวของเธอทำให้ลูกสาวของฉันต้องตายอย่างไม่มีใครช่วย คำพูดนั้นทำให้ทั้งงานเงียบงัน แม้แต่หญิงปริศนากับเจ้าสาวฝาแฝดก็ชะงัก สายตาเริ่มมองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจ เธอก้าวเข้าใกล้เจ้าบ่าวช้า หาหะ วันนี้ฉันเพียงทำให้พวกเธอทุกคน รู้สึกถึงความสูญเสียแบบเดียวกับที่ฉันเคยรู้สึก ทันใดนั้นเธอส่งสัญญาณมือเล็กน้อย ไฟในงานก็ดับสนิท เสียงกรีดร้องดังระงม ตามด้วยเสียงเก้าอี้ล้มกระจกแตก และเมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง ตรงกลางเวทีไม่มีเจ้าบ่าวอยู่แล้ว แสงไฟที่เพิ่งกลับมาสว่างยังสั่นไหว เสียงหอบหายใจของแขกดังระงมทั่วงาน ชายชุดสูทดำหันซ้ายหันขวากวาดสายตาหาเจ้าบ่าว แต่เวทีเหลือเพียงรองเท้าหนึ่งข้างที่ตกอยู่บนพรมแดง หญิงปริศนามองไปรอบๆดวงตาสั่นระรัว เจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองเริ่มถอยหลังไปชิดมุม ราวกับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เสียงฝีเท้าดังเบาๆมาจากด้านบน ทุกคนเงยหน้าขึ้นไปพร้อมกัน บนคานเหล็กสูงเหนือเวทีเจ้าบ่าวยืนอยู่ เงาร่างเขาซ่อนบางส่วนในมุมมืด แต่รอยยิ้มชัดเจนแม้ในเงามืดนั้น พวกเธอคิดว่าเกมนี้จบแล้วเหรอ เสียงเขาก้องลงมา ดังกว่าลำโพงของพิธีกรเสียอีก มันเพิ่งเริ่มเท่านั้น ทันใดนั้นเขากระโดดลงจากคาน เสียงตกกระทบพื้นดัง ตุบ แต่แทนที่ตำรวจจะทันควบคุมตัว เขากลับคว้าบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อสูทของตัวเอง วัตถุสีดำเล็กๆที่มีไฟกระพริบสีแดง หญิงชุดดำเบิกตากว้างในทันที หยุดนะเธอตะโกนสุดเสียง แต่เขากลับหัวเราะเบา หาหะ ฉันจะให้ทุกคนที่นี่จดจำวันนี้ตลอดไปเสียงกรีดร้องดังระงมทั่วห้องจัดเลี้ยง แขกหลายคนล้มโต๊ะวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนก เสียงแก้วและจานแตกกระจายเกลื่อนพื้น เจ้าสาวฝาแฝดทั้งสองยืนตัวแข็ง น้ำตาคลอเต็มดวงตา หนึ่งในนั้นพยายามก้าวเข้าไปหาเจ้าบ่าว แต่ถูกหญิงชุดดำคว้าแขนไว้แน่น อย่ามันอันตรายเกินไป เสียงเธอสั่นแต่ดุดัน เจ้าบ่าวจ้องมองพวกเธอ นิ้วค่อยๆเคลื่อนไปที่ปุ่มสีแดงบนวัตถุในมือ ทุกลมหายใจราวกับถูกหยุดเอาไว้ เงียบ มีเพียงเสียงหัวใจเต้นดังในหูทุกคน แล้วทันใดนั้น แสงไฟกระพริบถี่ขึ้น พร้อมกับเสียงติ๊ดๆดังรัว ชายหนุ่มยิ้มมุมปาก ความจริงมันอยู่ตรงหน้าเธอมาตลอด หญิงชุดดำขมวดคิ้วทันที ราวกับเข้าใจอะไรบางอย่าง เธอก้าวพุ่งไปข้างหน้า แต่ไม่ใช่ไปหาเจ้าบ่าว เธอไปหาเจ้าสาวอีกคน เสียงสูดหายใจเฮือกดังทั่วงาน เมื่อมือเธอกระชากชุดแต่งงานออก เผยให้เห็น ร่างใต้ชุดแต่งงานไม่ใช่หญิงสาว แต่เป็นชายหนุ่มในวิกผมยาวสีดำ ใบหน้าแต่งอย่างประณีต แต่ดวงตาคมเย็นเฉียบราวใบมีด แขกในงานพากันผงะถอย เสียงซุบซิบดังระงม บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ชายหนุ่มใต้ชุดเจ้าสาวหัวเราะในลำคอ เสียงแหบต่ำและเย้ยหยัน พวกเธอคิดว่ามีเจ้าสาวฝาแฝดจริงๆงั้นหรือ เจ้าบ่าวยกยิ้มบาง แววตาไร้ความอบอุ่น เขาก้าวช้าๆมายืนข้างชายหนุ่มในชุดเจ้าสาว นี่คือคนที่ฉันต้องการแต่งงานด้วยจริงๆ คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบกลางอกของหญิงสาวอีกคน เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แสงไฟในงานเริ่มดับทีละดวง เหลือเพียงเงามืดครอบคลุมทุกมุม และในเงามืดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆกำลังเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังตึกๆใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นทุกวินาที แขกในงานเริ่มมองรอบตัว บางคนขยับถอยหลัง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายด้วยมือที่สั่นเทา จากเงามืด ชายร่างสูงในชุดเครื่องแบบตำรวจอีกคนก้าวออกมา ใบหน้าคมดุดัน แววตาแข็งกร้าวเหมือนรู้ความจริงทั้งหมด เขาหยุดยืนกลางแสงไฟสลัว สายตาจ้องตรงไปยังเจ้าบ่าว และชายในชุดเจ้าสาวคนนั้น พวกเธอคิดว่าปิดบังได้ตลอดไปหรือไง เสียงของเขาแผ่วต่ำแต่ชัดเจน จนทุกคนเงียบงัน ลมเย็นพัดวูบผ่านผ้าม่านทองที่ประดับเวที เปลวเทียนไหวระริก กลิ่นหอมของดอกมะลิที่เคยหอมหวาน กลับเปลี่ยนเป็นกลิ่นอับหนักและน่ากังวลอย่างประหลาด เจ้าสาวตัวจริงที่นั่งทรุดอยู่บนพื้น ค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอกระซิบแผ่วเบา อย่าให้เขาเปิดเผยความจริงนั้น เสียงเงียบงันในงานยังคงกดดันหัวใจของทุกคน จนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ได้ยินชัด เจ้าบ่าวก้าวออกมาหนึ่งก้าว ยกมือขึ้นเหมือนจะขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักใจ แต่ก็มีประกายบางอย่างที่บ่งบอกว่า เขาตัดสินใจแล้วว่าจะพูด ความจริง เขาเว้นช่วงให้ทุกคนเงี่ยหูรอฟัง คือสิ่งที่เราทั้งหมดสมควรเผชิญไม่ว่าจะยากเพียงใด เขาหันไปมองเจ้าสาวทั้งสอง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่ปิดฉากความลับอันยาวนาน เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง แต่ไม่นานเสียงปรบมือก็ดังก้องแทน แม้ไม่มีใครรู้รายละเอียดทั้งหมด แต่ทุกคนสัมผัสได้ว่าบางสิ่งได้คลี่คลาย ไฟบนเวทีค่อยๆสว่างขึ้น ดอกไม้ที่เคยสั่นไหวในความตึงเครียด กลับดูสงบและงดงามอีกครั้ง และงานแต่งงานในวันนั้น แม้จะเริ่มต้นด้วยความช็อกและความลับ แต่ก็จบลงด้วยการยอมรับ และการก้าวต่อไปของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น